ขออนุญาตกราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดมินน้องฟ้า ในคลิปนี้สิขออนุญาตนำพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งเรื่องราวที่แสนจะประทับใจ พี่น้องทางฝั่งไทยมาเฮ็ดให้ประทับใจอีกแล้ว ครั้งนี้เนาะไปแจกเงินค่าขนมให้เด็กน้อยนักเรียนเข้าแถวกัน โอ้โห พี่น้องคับคั่งหนาแน่น แอดมินเองเว้าแล้วก็ยังอยากไปอยู่ในแถวเนาะ อยากเข้าคิวรับใบแดงนำเพิ่น แต่ว่าก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เฒ่าแล้วพี่น้อง อ่ะ เป็นไผไปบ่ได้เนาะพี่น้อง อ่า คุณดิวที่เพิ่นขายครีมไข่มุกใน TikTok หั้นเอง ที่คนลาวเราก็หลายคนก็รู้จักเพิ่น และก็หลายคนบ่รู้จักเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เป็นดาราอินฟลูเอนเซอร์ทั้งนักธุรกิจเนาะ อยู่ทางฝั่งไทย เดิมทีเพิ่นก็ช่วยเหลือพี่น้องทางฝั่งไทยหลายอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้เนาะเพิ่นมาทางฝั่งลาว โอ้โห พี่น้องบรรยากาศไปเบิ่งกันไปเบิ่งกัน บ่สิเสียเวลา นี่นะ
เด็กๆมาเรียงต่อแถวกันมาลูกมากินหนมกินหนม
ต่อแถวกันกินหนม
กินหนมมากินหนมครับอ่า เอ๊ะ
พี่พี่รวยมากใช่ไหม
อุ้ย
เลิศ
พี่หล่อพี่ก็
เลิศ
เชิญครับมามาต่อแถวเด็กๆมาต่อแถวเร็ว
หล่อเลย
เลิศ
ต่อแถวเร็ว อายุเท่าไหร่ครับ
คน
สิบปี
แก่
อ่า
เลิศมากเออเลิศ
ตั้งใจเรียนนะครับ
สังเกตพี่น้อง
ดอกพี่สวยไหมเลิศ
ตั้งใจเรียน
คุณดิวเว้าไทย
อุ้ยน่ารัก
มิตรผู้น่า
แต่ว่าเด็กน้อย
เด็ก
รักเด้
เข้าใจ
ๆแนะนำตัวนะอีหลานน้อยๆนี่
ชื่อว่าอย่างครับ น้องดินะครับ อายุจักปี
ไปเอาไปให้พ่อ
หกปี
ไปเอาไปให้พ่อไว้
เออ สองใบหลายบ่
สองใบ
เอาจะเอาไปเฮ็ดหยัง เอาไปเฮียนโอ
โอ้้ย
ย ได้เงินจากพี่เดียวเอาไปเฮ็ดหยังอีหล่าเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปหอน
ฮะ
เอาไปหอน
แปลว่า
เอาไปเก็บไว้
อ่าเอาไปเอ
เอาไปทอน เอาไปเก็บ เอาไปโฮม
อ
เออเอาไปหอนแปลว่าไปเก็บไว้
เอาเอาไปหยังจะเอาไปหยัง
ตอบถูกใจใช่ค่ะพี่
อยากได้เอาหยัง ซื้อขนมบ่ เออซื้อว่าหยัง เอออายุจักปีแล้ว
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปี ตั้งใจเรียนเนอะตั้งใจเรียน มาเยี่ยมเด็กๆทุกคน
เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะมาแจกเงินเด็กน้อย
ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้ยกมือ
ต่อแถวกันนะลูกเด็กๆต่อแถวครับ
ยกมือ โอ้อันนี้โรง
โอ้ย
โรงเรียนอย่างโรงเรียนอย่าง คุณจากไอดิวบ่ คุณจากไอดิวยืดใส่อยู่ใน TikTok บ่ โอเคอ่ะ
เด้เด้มาแม่เด้
ต่อแถวมาผู้ใดท่านได้ ยกมือยกมือไว้ ยกมือไว้ครับ
เด้ยกมือค้างไว้ค่ะ
แต่ว่าไอ้ดิวคือเว้าภาษาลาวเสียงแท้เนาะเว้าแจ้งนะ
เด็กๆได้มือค้างไว้น่ารัก
โอเคอ่ะ เอาไปอย่างจะเอาเงินนี่ไปอย่าง
เอาไปซื้อขนม
เอาไปซื้อขนมโอเคบักล่าจะเอาเงินไปอย่าง
สิไปซื้อขนม
อยู่เดินหน้าอีกหน่อยค่ะ
ซื้อขนมโอเค
ได้
<laughs>
ก็ไปนั่งอยู่เด้อผู้ใดบ่ได้เรียกคิวเด้อ
เอาไปอย่าง ซื้อขนม
เด็กๆเอาไปซื้อขนมหมดเลย
ตั้งใจเรียนเด้ออายุจักปีแล้ว
สิบ
สิบปีซื้อว่าอย่างครับ
ไง
คือไงโตขึ้นอยากเป็นอีหยัง ใหญ่ขึ้นอยากเป็นอย่าง อยากเป็นทหาร ธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติ
<laughs>
นี่ ครับย้ายขึ้นอยากเป็นอย่าง
สวัสดีค่ะสบายดี
สวัสดีครับอาจารย์ย้ายขึ้นอยากเป็นอย่างย้ายขึ้นบักหลาอยากเป็นอย่าง
คนรวย
คนรวยนี่นี่นี่อ่าอันนี้ได้หลายกว่ามัว
<laughs> เดี๋ยวเราก็ใหญ่ขึ้นอยากเป็นคนรวย
ให้ห้าร้อยอันนี้นี่คนรวยย้ายขึ้นอยากเป็นอย่างคนนี้
คนรวยแล้วนะ
ไอ้ดิวเว้าภาษาลาวเวียงจันทน์ได้ชัดเจน
อยากเป็นคนรวย
แสนหนึ่งไป
เลย
ตัวขึ้นอยากเป็นอะไรคะ อยากเป็นตำรวจโอ้อายุจักปีครับ
อุ้ยน่ารัก หลุด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแย่ขึ้นทีไรอยากเป็นอย่าง
อยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นนักร้อง
อาจจะคอนไหมล่ะ
อีหลาร้องเพลงได้บ่
บ่ได้
อ่า
<laughs>
กำลังใจโอ้เด็กๆครบแล้วเนาะเมื่อกี้อาจารย์เหรอ
โอ้ยน่ารักหลายเนาะทุก
นี่ อาจารย์ค่ะ
เมื่อกี้คุณครู
คนเบิ่งแหน่ โอ๊ย
อันนี้โรงเรียนโรงเรียนอะไรครับ
เดี๋ยวให้เบิ่งต่อเนาะ แอดมินขอเว้าแทรกซะหน่อยหนึ่ง บรรยากาศแบบนี้นะ ขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เองหั้นนะก็ยังรู้สึกแบบอบอุ่น อยากเข้าไปอยู่เดะ อยากเป็นเด็กน้อยคือเก่าพี่น้อง <laughs> อยากไป อยากไปเข้าแถวรับใบแดงนำเพิ่นเนาะ อ่า สังเกตได้ว่าใน อ่า ต้นคลิปเนาะที่ว่าอ้ายดิวเพิ่นมานะทุกคน เพิ่นจะไปยืนอยู่ป้ายโรงเรียนเนาะ ป้ายทางเข้าโรงเรียน เพิ่นก็ไปถามเด็กน้อยเนาะว่ารู้จักบ่ รู้จักอ้ายดิวบ่ รู้จักบ่ว่าเป็นไผหั้นนะ บางคนก็รู้จัก บางคนก็บ่รู้จัก แต่ว่าเพิ่นก็สิไปเซอร์ไพรส์นักเรียนหั้นแหละ เพิ่นก็ประสานงานกับทางคณะครูอาจารย์เรียบร้อยแล้วล่ะว่าสิเข้ามาเฮ็ดกิจกรรมอิหยัง แจกเงินแจกอิหยังหั้นนะ อยากให้พี่น้องไปเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ
ตอนนี้แม่เข้าไปข้างในเลย ตอนนี้นะคะพี่ดิวอยู่ที่เรียน
โรงเรียนสารคาม
สารคาม รู้จักอ้ายอยู่บ่รู้จักอ้ายบ่โอ้
อ่ะเด็กน้อยขี่รถถีบ
ฮะ
ไอ้อย่าง
มา
ไอซีดิว
เอออัน
ไอดิว
คนคนเห็นยังเกาะ
อยู่ใน TikTok บ่
เฮ็ดหยังเกาะ
ดีดี
อ่า
คนหนังเห็นยังเกาะ
<laughs>
คนที่เพิ่นขายครีมไข่มุกมันปะ
จะอีหล่าจะปีแล้ว
สิบ
สิบปี
นี่หล่ะ
มาตาใส
น่ารักค่ะธนาคาร
มาตาใสมีตังค์บ่มีเงินกินหนมบ่กินหนมก่อน อ่ะไอให้กินอากาขออากาให้เฮ็ดจังไดผู้ใหญ่เออ
นี่แหละตั้งใจเรียนเด้
เอาไหว้ทั้งสามครั้งเลย
ตั้งใจเรียน อย่าดื้อ
อืม
โอเคป่ะ
เออเอ้ยดี
อ่ะล่ะชื่อหยัง
ไอ้ดิว
เว้าลาวชัดเจนชัดเจน
ชานนท์ชานนท์อายุจักปีสิบปีแล้ว
โมเมนต์สันดี
ฮะ
บ่
ซันได
<laughs>
ซานนท์
ซันดี
ซันดี อ่า
เด็กๆน่ารัก ใช่ค่ะตอนนี้
ขอบคุณครับไว้ไว้หล่อๆครับครับปุ๊บโอเค
ไหวแล้วเหรอ
ไปเลี้ยงขนมเด็กๆ
นี่แหละพี่น้องก็คือ อ่า สิ่งที่แอดมินเห็นผ่านสื่อวิดีโอนี่ก็คือ อ่า เวลาที่คุณดิวเพิ่นเอาเงินให้เด็กน้อยเนาะ เพิ่นสิสอนให้เด็กน้อยไหว้ ถ้าไหว้บ่งามยังบ่ทันได้เอาเงินให้เดะ ต้องไหว้หล่อๆไหว้งามๆก่อนเนาะ อ่า อันเด็กน้อยทางฝั่งลาวเราเพิ่นไหว้ก็สิแข็งๆหน่อยหนึ่งเนาะ บ่บ่อ่อนปานใดหั้นนะ คุณดิวก็เลยว่าไหว้หล่อๆ เออ เอาบัดนี้ไหว้จนก้มหัวลงพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ไหว้หล่อๆก็คือให้ไหว้แบบ อ่า อ่อนๆว่าซั่นซะ มือแผ่นแขนอ่อนเนาะ เออ นี่แหละสิ่งที่แอดมินได้เห็นผ่านคลิปนี่คือปลื้มแรงเนาะแบบ อ้ายอยากกลับไปเป็นเด็กน้อยเข้าแถว <laughs> บ่แม่นหยังดอกเนาะ อ่า เพิ่นก็เป็นทางอินฟลูเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ลงพื้นที่เองมาเยี่ยมยามน้องๆนักเรียน อ่า จริงๆแล้วเพิ่นก็เป็นคนใจบุญ เป็นคนใจดี เห็นเพิ่นช่วยเหลือ อ่า ข่าวตัวแอดมินเห็นน่ะเพิ่นช่วยเหลือคู่ คู่รักเนาะ คู่รักเยาวชน อ่า ที่ว่ารักกันแล้วพ่อแม่กีดกันหั้นนะ อ่า เพิ่นก็ได้ไปช่วยคู่นั้นหั้นนะที่ว่าแอดมินได้รู้จักเพิ่นเนาะ ทางคุณดิวก็ได้ แต่ว่าในคลิปนี้เพิ่นข้ามมายังประเทศลาว เพิ่นเว้าภาษาไทย แต่เชื่อบ่เด็กน้อยนักเรียนเข้าใจเบิดเลย แล้วก็มีเด็กน้อยบางคนก็เว้าไทย เออ ถึงว่าแม่น อ่า การสื่อสารมันอาจจะบ่เป๊ะๆหั้นนะ แต่ว่าเด็กน้อยก็พยายามสิเว้าไทยกับอ้ายเพิ่น และที่สำคัญอ้ายเพิ่นเว้าภาษาลาวได้ชัดเจนแรงพี่น้อง เว้าภาษา อั่น คือคนอยู่เวียงจันทน์เนาะ สำเนียงคือคนเวียงจันทน์เป๊ะเลย อ่า ก็อาจสิแม่นว่าเพิ่นก็ค้าขายหงายมือทำธุรกิจกับทางฝั่งลาวเป็นประจำเนาะ มีหมู่คนลาว มีนักธุรกิจที่เป็นหมู่คนลาว ก็เลยอาจจะเว้าภาษาลาวได้คล่องแคล่ว แอดมินเองเห็นก็ยังปลื้มเนาะว่า โอ้ เพิ่นสามารถเว้าภาษาลาวได้อย่างชัดเจน แล้วก็เว้าภาษาไทยกับเด็กน้อย เด็กน้อยก็เข้าใจ เอาเงินมาแจกก็เอาเงินบาทมาแจกพี่น้อง ใบแดงใบร้อยบาท โอ้ย เด็กน้อยนี่ยิ้มแป้นเลย แอดมินเองก็ยังอยากเข้าคิว <laughs> แต่ก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เราเฒ่าแล้วพี่น้อง เราบ่แม่นเด็กน้อย คุณดิวเพิ่นมาแจกแต่เด็กน้อย อะ คุณดิวเองเพิ่นก็ขายครีมไข่มุกเด้อพี่น้องเอ้ย ผ่านช่องทาง TikTok แอดมินเองก็สิขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นเลยซะเพื่อตอบแทนเนาะ อ่า แอดมินเองก็บ่มีอิหยังสิตอบแทนเพิ่นก็เออประชาสัมพันธ์ช่วยเพิ่นคือสิดีเนาะ สิ่งที่เพิ่นได้เฮ็ดให้เด็กน้อยทางฝั่งลาว ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆ แอดมินเองก็อยากเฮ็ดสิ่งที่ดีๆให้เพิ่น เพิ่นขายครีมไข่มุกไปอุดหนุนเพิ่นได้ทั้งสองทาง แต่ละช่องทางทางแต่ละแพลตฟอร์มเนาะพี่น้องเนาะ ทางคุณที่เพิ่นก็อ่าเป็นอินฟลูดารานักแสดง เออ เป็นนักธุรกิจที่สุดแสนจะหล่อแล้วก็ใช้ชีวิตติดดินเนาะ เป็นคนเป็นกันเอง น่ารัก แอดมินติดตามในช่วงของ อ่า ช่วงสงกรานต์ ช่วงปีใหม่จั่งซี้นะ เพิ่นสิกลับบ้านมาอยู่บ้านนอกของเพิ่นหั้นนะ เพิ่นก็ใช้ชีวิตแบบติดดินติดดินเนาะ หากินตามบ้านนอกตามชนบทแบบอยาก ใช้ชีวิต อ่า เพราะว่าอยู่ทางกรุงเทพก็บ่มีโอกาสได้อยู่แบบ slow life พอกลับบ้านมาในช่วงของเทศกาลจั่งซี้ก็มาใช้ชีวิตอยู่ตามท้องไร่ท้องนา น่ารักเนาะ เพิ่นถ่ายคอนเทนต์ลงใน TikTok ให้เราได้เบิ่งได้เห็นหั้นนะพี่น้องเอง อ่ะ มาฮอดนี้แอดมินขอลาลงหานซะ บ่เว้าหลายยายห่าง มีแต่ว่าในคลิปนี้ปลื้มแรง ประทับใจแรง สำบายดี